วันนี้พวงกุญแจ merrust มีขายไปที่เรียบร้อยแล้ว เป็นรุ่น Limited Edition สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม ราคาเพียง เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มี mod ซูมหน้า เพราะฉะนั้นเราก็เปิดตัวอย่างนี้ไปก่อน ชึบ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับผม ซึ่ง โอเค ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาไปดู สิบสาม เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Warden ภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลย ไป ชึบ เย่เรื่องที่หนึ่ง Warden Warden เป็นตัวละครประเภทที่ไม่เป็นมิตร ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างเป็นทางการใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า หรือ The Wild Update ซึ่งมันจะเป็นม็อบที่เกิดจากการส่งสัญญาณของเจ้า Box sculk shriekers โดยมันจะมีอยู่ทั่วไปในไบโอมถ้ำ Deep Dark ในส่วนลักษณะภายนอกนั้น มันเป็นม็อบที่ตัวใหญ่ แต่มีการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วอย่างน่าเหลือเชื่อ และยังเป็นตัวละครที่ตาบอดสนิท มันจะอาศัยประสาทสัมผัสในการได้ยิน และการดมกลิ่น เพื่อระบุตัวตนหรือสิ่งต่างๆที่เคลื่อนไหว และในปัจจุบันเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า มันเป็นตัวละครที่โจมตีกายภาพแรงที่สุด ซึ่งเป็นรองเพียงแค่แรงระเบิดเท่านั้น เรื่องที่สอง พลังชีวิตและการโจมตี พลังชีวิตของ Warden นั้น มันจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ หัวใจ หรือก็คือ ห้าร้อย แต้ม ซึ่งจัดว่าเป็น mini boss ที่ถึกกว่าบอสบางตัวอีก และในส่วนการโจมตีนั้น การโจมตีระยะประชิด โหมดง่ายจะโจมตีอยู่ที่ แปด หัวใจ โหมด normal โจมตีอยู่ที่ สิบห้า หัวใจ และโหมดยากโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า หัวใจ ในส่วนการโจมตีระยะไกลหรือ Sonic Boom จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเป้าหมายที่ Warden เล็งนั้นอยู่ในระยะไกล หรือเอื้อมไม่ถึง เมื่อผ่านไปสักพักมันก็จะระเบิดคลื่นเสียงออกมา ในส่วน damage นั้น โหมดง่ายจะโจมตีอยู่ที่ สาม หัวใจ โหมด normal โจมตีอยู่ที่ ห้า หัวใจ และโหมดยากโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า หัวใจ ซึ่งการโจมตีด้วย Sonic Boom นั้นจะเป็นการโจมตีทะลุกำแพง ทะลุกรอบผู้เล่น รวมถึงโล่ด้วย มี cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ สอง วินาที ในส่วนระยะการโจมตีนั้น ในแนวนอนจะโจมตีอยู่ที่ สิบห้า บล็อก และในแนวตั้งจะโจมตีสูงถึง ยี่สิบ บล็อก เรื่องที่สาม ท้องฟ้ามืดมนในทันตา ในขณะที่ผู้เล่นอยู่ใกล้ Warden มันจะให้เอฟเฟกต์ Darkness ทุกๆ หก วินาที ถ้าอยู่ในรัศมี ยี่สิบ บล็อกจากตัว Warden ซึ่งตัวเอฟเฟกต์นี้จะทำให้ผู้เล่นมีระยะการมองเห็นลดลง การมองระยะไกลนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ ทำให้มองเห็นวัตถุระยะไกลได้ยากขึ้น เรื่องที่สี่ Warden กับโล่ เมื่อ Warden โจมตีระยะประชิดใส่โล่ โล่จะติด stun ห้า วินาที และโล่ก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีระยะไกลได้เช่นกัน เรื่องที่ห้า การหลอกล่อ Warden เป็นม็อบที่ตาบอด มันจะยังไม่รับรู้การมีอยู่ของผู้เล่นถ้าผู้เล่นไม่เข้าไปใกล้มัน แต่มันมีประสาทสัมผัสที่ดีครับ ทั้งการดมกลิ่น การฟังเสียงหรือการสั่นสะเทือน ซึ่งผู้เล่นสามารถใช้จุดนี้หลอกล่อมันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการปาอะไรใส่พื้น การยิงลูกธนู วงจร redstone ที่ทำงานเสียงดัง เครื่องเล่นดนตรี และอื่นๆอีกเยอะแยะครับ แต่ระวังการเดินการวิ่งของผู้เล่นเลยนะ เพราะมันก็ได้ยินเหมือนกัน ซึ่งผู้เล่นสามารถหลีกเลี่ยงมันได้โดยการย่อง และอยู่ให้ห่างจากมัน เพราะถ้าหากผู้เล่นอยู่ใกล้ Warden Warden จะได้กลิ่นผู้เล่น และมันเดินมาแน่นอน เรื่องที่ หก การเกิดของ Warden Warden จะเกิดขึ้นต่อเมื่อ sculk Shrieker ส่งสัญญาณครบ สี่ ครั้ง ซึ่งต้องเป็นรูปแบบที่วิญญาณในกล่องหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเป็นแบบหมุนทวนเข็มนาฬิกา หรืออันที่ถูกขุดแล้ว มันจะเป็นแค่ของประดับส่งเสียงได้เฉย ซึ่งรูปแบบหมุนตามเข็มนาฬิกานั้น สามารถพบเจอที่ Deep Dark Biome หรือก็คือตามธรรมชาตินั่นแหละ โดยเจ้า Shrieker นั้นมันจะส่งสัญญาณต่อเมื่อมันได้รับสัญญาณมาจากเจ้า Sculk Sensor ซึ่งมันเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือน หรือผู้เล่นขึ้นไปเหยียบมัน ถ้ามันส่งสัญญาณครบ สี่ รอบเมื่อไหร่ Warden ก็จะปรากฏตัวขึ้นจากใต้ดิน เรื่องที่ เจ็ด การจากไปของ Warden หาก Warden ขึ้นมาแล้วไม่เจออะไรที่น่าสนใจ ภายในระยะเวลา หกสิบ วินาที มันก็จะกลับลงใต้ดิน และเมื่อเจ้า Shrieker ไม่เจอสิ่งใดๆมาส่งสัญญาณ ในระยะเวลา สิบ นาที เลเวลการเรียกของ Warden นั้นก็จะลดลง หนึ่ง เลเวล ซึ่งมันจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ นาที ในการรอให้เลเวลลดลงต่ำสุด หรือถ้าเร็วกว่านั้นก็คือผู้เล่นตาย มันก็จะเป็นการรีเซ็ตเลเวลทั้งหมด แต่ถ้าเผลอไป trigger มันก่อน สิบ นาทีแรก Warden ก็จะกลับขึ้นมาทันที เรื่องที่ แปด ถ้าหาก Warden ตาย ถ้าหาก Warden ตาย มันก็จะ drop บล็อก Sculk Catalyst เพียงแค่บล็อกเดียวออกมา แต่ถ้าหากมันตายด้วยฝีมือผู้เล่น หรือหมาที่เลี้ยงไว้ มันก็จะ drop เอ็กซ์ พี เพิ่มให้อีก ห้า แต้ม เรื่องที่ เก้า Sculk Catalyst ต่อจากหัวข้อที่แล้ว ซึ่งเจ้าบล็อก Sculk Catalyst นั้น มันจะเป็นบล็อกที่เมื่อตัวละครตาย อยู่ใกล้บล็อกนั้น หรือไม่เกินรัศมี แปด บล็อก พื้นที่แถวนั้นก็จะถูกเปลี่ยนเป็นบล็อก Sculk และมีพื้นที่ที่เป็นเถาวัลย์ Sculk เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย โดยแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีพื้นที่ที่เล็กใหญ่แตกต่างกันไป ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับแต้ม เอ็กซ์ พี ของตัวละครที่ตายอยู่แถวนั้น ไม่ว่าจะเป็นม็อบหรือผู้เล่นก็ตาม ยิ่งตัวละคร drop เอ็กซ์ พี เยอะ พื้นที่ก็จะถูกขยายใหญ่ขึ้นมากเท่านั้น ส่วนเจ้าบล็อก Sculk นั้น เมื่อขุดบล็อกแล้วก็จะได้ เอ็กซ์ พี คืนมาหนึ่งแต้มเสมอ เรื่องที่ สิบ ถ้าหาก Warden ถูกรบกวน ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ถ้าหากมันไปรบกวนหรือขวางทาง Warden มันก็จะถูก Warden ซัดจนกว่าจะตาย ยกเว้น Warden ด้วยกันเองนะ แต่ถึงกระนั้นเป้าหมายหลักอันดับแรกของ Warden จะเป็นผู้เล่นก่อนเสมอ เรื่องที่ สิบเอ็ด Name Tag ถ้าเอา Name Tag ไปตั้งชื่อ Warden Warden ตัวนั้นก็จะไม่กลับลงไปใต้ดิน ตลอดไป เรื่องที่ สิบสอง Warden ไม่ร้อน Warden จะไม่ได้รับความเสียหายจากไฟและลาวา เรื่องที่ สิบสาม Advancement ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า จะมี Advancement ใหม่ ชื่อว่า Sneak หนึ่งร้อย ซึ่งวิธีการทำก็คือกดย่องในขณะที่เข้าใกล้ Warden หรือ Sculk Sensor ก็ได้นะ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย เย้